สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับปิ้นฟอร์ดเชียงรายนะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้ผมจะพามาดูฟังก์ชันลับ นะครับกับเจ้า Everest นะครับผมเชื่อว่าอากาศบ้านเราในเมืองไทยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นแค่ลำพังฟิล์มกรองแสงก็น่าจะเอาไม่อยู่แต่จะดีกว่าไหมที่มีการถ่ายเทความร้อนออกจากในรถก่อนที่เราจะเดินมาขึ้นรถกัน นะครับ ด้วยปุ่มง่ายๆใน Ford Ranger Everest นะครับผมต้องเน้นนะครับว่าเป็น Everest รุ่น Titanium Plus ทั้งรุ่นขับสองและขับสี่เท่านั้นนะครับที่จะมีฟังก์ชันในการใช้รีโมทสั่งเปิดกระจก ทั้งหมดห้าบานนะครับก็คือ ฝั่งคนขับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าด้านหลังรวมถึงหลังคาซันรูฟนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการใช้งานและก็ หลักการทำงานของเจ้า กระจกที่สั่งเปิดด้วยรีโมทเพื่อถ่ายเทอากาศเดี๋ยวเราไปดูกัน นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ กับรถเจ้า Everest Titanium Plus นะครับเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานการสั่งให้กุญแจเปิด หน้าต่างทั้งหมดห้าบานนะครับอ่าวิธีการใช้งานนะครับผม ให้เรากดปุ่ม ปลดล็อกก่อนนะครับหนึ่งครั้ง นะครับแล้วกดปุ่มปลดล็อกค้างไว้ห้าวินาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ สังเกตนะครับ กระจกด้านฝั่งคนขับและผู้โดยสาร ทั้งสามบานที่เหลือก็จะ ทำการลดกระจกลงนะครับส่วนด้านบนนะครับ ตัวซันรูฟนะครับ สังเกตครับเขาจะเป็นการกระดก นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของการสั่งปิด เจ้ากระจก ของ Everest นะครับในเมื่อมันเปิดได้มันก็จะต้องปิดได้นะครับ หลักการง่ายๆครับก็ กดปุ่ม ล็อกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็กดปุ่มล็อกค้างไว้อีกห้าวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปล่อยมือครับ นะครับ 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 สังเกตนะครับ ถ้าเรากดปุ่มปลดล็อก ประตูก็จะปลดล็อก หน้าต่างก็จะเลื่อนลง ถ้าเรากดปุ่มล็อก ตัวรถก็จะ ล็อกด้วยหน้าต่างก็จะล็อกด้วย นะครับ นี่คือฟังก์ชันอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ ที่เจ้า Everest Titanium Plus ทั้งขับสองและขับสี่ นะครับมีมาให้นะครับเป็นฟังก์ชันที่ ช่วยเรื่องของการ ถ่ายเทความร้อน นะครับระบายความร้อนระบายกลิ่นอับ นะครับ อ่าก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ